สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวลิปสติกกันค่ะ เป็นลิปกลอสนะคะ ที่เป็นกระแสในช่วงนี้มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละสีใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไง และที่สำคัญยี่ห้ออะไรค่ะ และลิปสติกที่เมย์จะมาทำการรีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือลิปสติกของ SCLUXE Beauty Fresh Gloss นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลิปกลอสค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า SCLUXE นะคะ Beauty นั่นเอง อันนี้เขาจะเป็นลิปแบบกลอสนะคะทุกคนเป็นลิปกลอสที่เขาบอกเลยว่า glow ฉ่ำชุ่มชื้น แล้วก็มีวิตามินอ ีทำให้ปากชุ่มชื้น แล้วก็อวบอิ่มมากๆเลยค่ะ มี shea butter oil ในการบำรุงปากด้วยเนาะอันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้มาจากพี่แก้วนะคะ พี่แก้วไลฟ์สไตล์หัตถยา เจ็ดสิบ เป็นคนให้มายืมมาในการรีวิววันนี้นั่นเองค่ะต้องขอบคุณพี่แก้วมาณที่นี้ด้วย น้องก็จะมารีวิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทั้ง ห้า สีตรงนี้เขามีสีอะไรบ้างแล้วแต่ละอันทาที่ปากแล้วไม่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างในความเป็นกลอสค่ะ ก่อนอื่นต้องให้ดู packaging กันก่อน มันมีความสวยงามมากๆนะทุกคนดูสิ ดูดีมากๆนะคะ เป็นสีชมพูด้านในนะคะ ก็จะเป็นลิปเนาะ อุ้ย สวย ทุกคนดูดิ อันนี้คือ packaging นะคะ มองตรงนี้อาจจะดูธรรมดา แต่ด้านบนมีความสลักเขียนไว้ว่า เอส ซี นะทุกคนสวยมากๆเลยอะข้างล่างนะคะก็จะมีชื่อสีอยู่เนาะ อันนี้เขาบอกว่าหลังจากเปิดใช้งานแล้วเนี่ย จะสามารถใช้งานต่อได้อีกประมาณ ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ก็คือเปิดใช้งาน หนึ่ง หลอดใช้ได้ สอง ปีนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ให้ดูทีละสีก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเมย์ขึ้นชื่อสีให้แล้วกันนะคะ อ่านว่าอะไรก็อ่านไม่ออกด้วยเอาจริง เดี๋ยวเมย์เอากลอสให้ดูดีกว่าว่าแต่ละอันนะเขาเป็นยังไงบ้าง ห้า สีมีความแตกต่างยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าสามารถดูได้จากตัวหลอดเลย และนี่นะคะก็คือทั้ง ห้า สีค่ะทุกคน มีความแบบเก๋มาก เดี๋ยวเมย์ให้ดูทีละสีเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสวอชหลังมือให้ดูด้วย มันมีอันนึงที่เป็นสีทองทองด้วยอะทุกคน อันเนี้ยถ้ามองด้วยตาเมย์รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเมย์ทาลิปสติกอันอื่นแบบทับไปก่อน แล้วก็ทากลอสสีทองอันนี้ทับ น่าจะแบบสวยฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่สีแรกสีนี้กันเลยดีกว่า สี Battle ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าด้วยนะ อันนี้จะเป็นกลอสใสเลยนะทุกคน เห็นปะ คือมันแทบไม่เห็นสีเลยจริงๆอะ่ะ มีความหอม คือได้กลิ่นเป็นกลิ่น shea butter เลยอะหอมมาก แล้วก็น่าจะทำให้ปากเนี่ยชุ่มชื้นแบบมากๆเลยนะคะ สีที่สองจะเป็นสี Boss Lady นะคะ อันนี้จะเป็นกลอสสี nude nude นะคะ อันนี้จะเป็นกลอสที่มีสีขึ้นมาหน่อยละ ต่อไปนะคะ อันนี้จะมีชื่อสีว่า Sugar Baby ค่ะ สีนี้สวยมาก มันออกส้มทอง แบบดูดีอะดูดีมาก สีต่อไปนะคะ สีที่ สี่ สี Bitch Hustle อันนี้จะออกสีชมพูสดใสเลยนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ อันนี้มีชื่อสีว่า That's Gold สีทองเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทั้ง ห้า สี มีตั้งแต่ที่มันเป็นเหมือนกลอสใส แล้วกลอสมีสี แล้วก็กลอสสีทองนะคะ ที่แค่ไปทับกับลิปสติกอื่นแล้วไม่ไม่เปลี่ยนสีลิปสติกสีอื่นเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสวอชทีละสีเลยดีกว่าค่ะ เริ่มตั้งแต่สีแรกเป็น Baddie นะคะ สีที่สองนะคะ มีชื่อสีว่า Boss Lady ค่ะ สีต่อไปสีที่สามนะคะ Sugar Baby ค่ะ สีที่สี่นะคะ ชื่อว่า Bitch Hustle ค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ มีชื่อสีว่า That's Gold และนี่นะคะก็คือลิปกลอสทั้ง ห้า สีของ SCLUXE ค่ะ ถ้าส่วนตัวของเมย์นะคะ พูดจากการใช้งานของเมย์นะวันนี้ เมย์รู้สึกว่าเป็นลิปกลอสที่สวยมากๆ แล้วก็ฝอมากๆเลยเน้นว่าฝอจริงๆนะคะ คือทาไปแล้วมันมีความฝอแบบจัดมากจริงๆ แล้วก็ shea butter ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของปากแห้ง ปากตึง ปากแตก ใช้อันนี้ได้เลยแบบสบายๆนะคะ เพราะอันนี้มีความเป็น shea butter สูงมากๆจริงๆ ทั้งกลิ่นเอยทั้งความชุ่มชื้นที่ได้รับเอยนะคะ คือดีมากจริงๆ แล้วก็ปากอวบอิ่มมากจริงๆค่ะ ที่สำคัญเมย์รู้สึกว่ามันไม่หนึบมากเลยทุกคน ดูดิ แต่ถามว่าเวลาเราเม้มปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดสีของความเป็นกลอสมันก็จะมีแบบกองนิดนึงนะ กองแบบตรงขอบปากอะไรนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ต้องคอยเช็คคอยสังเกตตัวเองแล้วก็เกลี่ยนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบลิปกลอสเมย์ว่าแบรนด์นี้คือพลาดไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าส่วนตัวของเมย์นะคะ ให้ recommend ว่าสีไหนควรสอยบ้าง อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เมย์รู้สึกว่าสี่สีนี้คือสี่สีที่ควรสอยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อสีให้ด้วยนะคะ คือสีสีนี้เมย์รู้สึกว่ามันเป็นสีที่ควรสอยแบบมากๆ เพราะว่ามันสวยหมดเลย แล้วก็ทาผสมกันสวยมาก เพราะเนี่ยเมย์ก็ทาอยู่นะคะ <laughs> ผสมอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งอันแรกต้องบอกก่อนว่าสี Boss Lady อันเนี้ยมันจะเป็นสีที่มันจะเป็นลิปกลอสที่มีสีนิดนึงอะทุกคน เป็นสีที่ดูเหมือนแบบมีความนูด มีความฝอ จัดๆเลย อันนี้ก็คือสามารถทาเดี่ยวๆได้ แล้วก็สีอันนี้นะคะชอบมากๆ คือสี Sugar Baby คือเมย์รู้สึกว่ามันทาเดี่ยวๆก็สวย แล้วก็ไปทาทับกับลิปสติกอื่น ก็น่าจะปังมากเหมือนกัน เพราะว่ามันสวยแบบสวยมากๆ มันไม่ได้มีความซีดมากจนเกินไปค่ะ แล้วก็สีตัว That's Gold ก็เหมือนกันนะคะ คือมันเหมือนกับตัวสีเมื่อสักครู่ Sugar Baby เลย คือมันทาทับกับลิปสติกอื่นแล้วเมย์รู้สึกว่ามันสวยแน่ๆ สวยแบบแน่นอนอะแต่ว่าอันนี้เป็นสีที่รู้สึกว่าทาเดี่ยวๆแล้วรอดจริงๆ ทาแล้วรอดทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะสีผิวไหนนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถใช้ได้ด้วยค่ะ นั่นก็คือสี Bitch Hustle ตัวนี้ อันนี้คือสีที่ recommend ว่าถ้ามีงบจำกัดซื้อได้แค่แท่งเดียว สีนี้คือสีที่ควรค่าแก่การมีที่สุดนะคะสำหรับสีนี้เนาะดีมากจริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คือรีวิวแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์เมย์นะคะ ในการ swatch สีลิปกลอสคือส่วนตัวเมย์ไม่ได้เป็นคนที่อินกับลิปกลอสมาก แต่ก็ต้องมีลิปกลอสติดบ้านไว้อย่างน้อยสักสีสองสีอะทุกคน เพราะว่าลิปกลอสบางทีมันก็ทำให้ปากของเราอ่ะมันดูชุ่มชื้นมากขึ้นมันดูน่าจูบอะมันดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็มันเป็น matching กับลิปสติกอื่นแล้วมันให้ลุคที่สวยแบบมากๆจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ฝอจะจัดแต่งหน้าจัดเต็มมากๆ แต่งตัวจัดเต็มอะทาแค่ลิปกลอสอย่างนี้อย่างเดียวๆก็สามารถเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันก็มีข้อเสียนิดนึงเนาะจากการที่พอพูดไปเยอะๆเม้มปากมากๆแบบเนี้ยตัวกลอสมันมีความมากองกันตรงที่เราเม้มอะนิดนึงทุกคนเออก็ต้องระวังจริงๆนะจุดนี้นะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากซื้อลิปสติกของ SCLUXE ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ช่องทางของเขาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดมีตัวแอดด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย SCLUXE นะคะ รวมถึง Facebook ไอ จี นะคะ ก็เขียนว่า SCLUXE Beauty ได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เพื่อนๆจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้ารวมถึงราคาต่างๆ แล้วก็กดสั่งซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ในช่อง May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ